ดูวิมลไซนิ่มนวลกันครับ วิมลไซนิ่มนวลนักเขียนซีไรต์จากเรื่องอมตะ มีนิยายดีๆเยอะเลยนะคนทรงเจ้าดวงเดือนในห้วงน้ำงู ถ้าเจอหนังสือของวิมลไซนิ่มนวลกรุณาอ่าน และจะรู้ว่าฉลาดกว่าพี่ชายเยอะ <laughs> วิมลไซนิ่มนวลโพสต์ Facebook เรื่องภารกิจปล้นชิง โดยบอกว่าตอนนั้นพวกข้าราชการสมคิดกันปล้นชิงพระราชอำนาจและทรัพย์สินของพระมหากษัตริย์ แล้วสถาปนาพวกตนเข้าปกครองประเทศในนามระบอบประชาธิปไตย เพื่อให้เทียมหน้าเทียมตากับอารยประเทศ และกีดกันพระมหากษัตริย์ออกไป เป็นเพียงประมุข แต่เมื่อได้อำนาจมาด้วยการปล้นชิงก็ต้องปล้นชิงอำนาจกันเองต่ออีกจนแพ้ภัยตนเองหมดสภาพไปในที่สุด จากนั้นมาการเมืองการปกครองก็ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกัน ระหว่างนักเลือกตั้งบ้าง นักรัฐประหารบ้าง จนมาถึงยุคปัจจุบัน ตอนนี้พรรคหนึ่ง ไม่ต้องการพระมหากษัตริย์เป็นประมุขอีกแล้วจึงต้องกำจัดสถาบันกษัตริย์ออกไปจากประเทศไทยเพื่อสืบสานเจตจำนงและภารกิจของคณะราษฎรให้สำเร็จลุล่วง จึงต้องการยกเลิกหรือแก้มาตรา 112 และรัฐธรรมนูญ และเป็นปากเป็นเสียงเดือดร้อนแทนพวกต่างชาติที่เข้ามาในประเทศไทยอย่างผิดกฎหมาย อีกพรรคหนึ่ง ก็พยายามทำลายประเทศชาติเพื่อแก้แค้นเอาคืนและเอาให้มากกว่าเดิม มอมเมาประชาชนให้อ่อนแอด้วยโครงการอบายมุขต่างๆเมื่อประชาชนอ่อนแอ ประเทศชาติก็อ่อนแอ พร้อมกับหาประโยชน์ใส่ตน อย่างทรัพยากรธรรมชาติในทะเล เกาะกูดรวมทั้งหาเรื่องใช้เงินหลวงอย่างฟุ่มเฟือยโดยไม่ได้ประโยชน์อะไร2 ปีมีแต่ความเสื่อมโทรมและเสื่อมทรุด ระบอบประชาธิปไตยจึงเป็นพื้นที่ให้คนดีและคนชั่วเข้าแย่งชิงทรัพย์สินของประเทศชาติ ประชาชนบางส่วนก็สนับสนุนกันอย่างบ้าคลั่ง เหมือนดวงตาและหัวใจมืดบอด จนวันนี้มาถึงทางตันแล้ว ไม่มีใครแก้ปัญหาอะไรได้ก็ยังสนับสนุนไม่เลิก ระบอบประชาธิปไตยที่สถาปนาขึ้นมาเพื่อหวังจะให้ประเทศชาติเทียมหน้าเทียมตากับอารยประเทศกลายเป็นระบอบที่ทำลายประเทศไปเรียบร้อยแล้วและอย่างน่าอัปยศแก่อารยประเทศ สมน้ำหน้ามึง พวกเลือกตั้ง และกูด้วย นี่คือ วิมล ไสนิ่มนวล ซึ่งก็จะไปสอดคล้องใกล้เคียงกับสิ่งที่อาจารย์ชัยยันชัยพรโพสต์ในวันนี้แหละ ข่าวเที่ยงคงได้เสนอไปแล้วผมจะทวนให้ นิดๆหน่อยๆเท่านั้นเพื่อให้เห็นว่า ปัจจุบันเนี่ย คนเริ่มตั้งคำถาม กับประชาธิปไตย ว่ามันเหมาะกับคนไทยและสังคมไทยจริงไหม และในที่สุดก็ไปจบที่ผู้เลือก เมื่อประชาธิปไตยให้ความสำคัญกับการได้มาซึ่งผู้แทนของราษฎร ราษฎรของเราเข้มแข็งพอที่จะเป็นผู้เลือก ที่ดีแล้วหรือยัง บ้านเมืองทุกวันนี้ ที่มันเป็นอย่างนี้ มันเป็นผลจากการเลือกของประชาชนครับ ไม่ใช่เพราะประชาชนเหรอ เราจึงยังมีสมศักดิ์เทพสุทิน สุริยะจึงรุ่งเรืองกิจเป็นรัฐมนตรีแม่งจะครบทุกกระทรวงอยู่แล้ว เหลือแค่เป็นนายกเท่านั้นนะสสที่เลือกกี่รอบก็เข้ามาแต่ไม่เคยได้ทำประโยชน์ ทั้งทางสติปัญญา และบทบาทหน้าที่ พอเข้ามาได้แล้วก็แค่ยกมืออยู่ในสภายกมือตามสั่งด้วย ไม่ได้เป็นปากเป็นเสียงใดๆไม่ได้เป็นหลักเป็นการเป็นเกณฑ์ใดๆ ให้แก่สังคมเลย ถามว่าแล้วจะยกเลิกประชาธิปไตยไหมก็คงไม่ได้และคงไม่ใช่ มันจึงเป็นโจทย์ของประเทศว่าจะพัฒนาผู้เลือก ให้เป็นหลักแก่ประเทศชาติได้อย่างไร เราจะได้ไม่ต้องมานั่งเกาหัวแกรกๆว่า หลุดจากอีโง่ก็มาเจออีงั่ง อีงั่งหลานอีโง่ลูกไอ้ขี้โกง น้องไอ้ขี้ยา เราทำได้แค่บ่น กลับไปสู่จุดตั้งต้น ว่าสังคมจะช่วยสร้างการเลือก ที่มีคุณภาพ ให้แก่ประเทศชาติได้อย่างไรกันดีกว่า